การเมืองไทยในช่วงเวลาปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงขององค์การเปลี่ยนผ่านที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ภาพของความร้อนแรงที่หลายคนรับรู้ อาจไม่ได้สะท้อนถึงความวุ่นวายเพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นสัญญาณขององค์การขยับตัวของโครงสร้างทางการเมือง สังคมและความคาดหวังของประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้นตามกาลเวลา คำว่าอำนาจสั่นคลอนในที่นี้ไม่จำเป็นต้องตีความในเชิงลบเสมอไป เพราะในอีกมุมหนึ่งนี่คือการสะท้อนว่าระบบกำลังถูกตรวจสอบ ถูกตั้งคำถามและถูกผลักดันให้พัฒนาไปสู่ความโปร่งใสและความรับผิดชอบที่มากขึ้น เสถียรภาพของรัฐบาลที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของความอยู่รอดทางการเมือง แต่เป็นเรื่องของความสามารถในการปรับตัว รับฟังและสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมโดยรวม การตั้งคำถามต่อรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยถือเป็นกลไกปกติที่สะท้อนถึงพลังของประชาชนและสื่อมวลชน ความเข้มข้นขององค์การตรวจสอบในช่วงนี้เป็นผลมาจากความตื่นตัวทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในหมู่คนรุ่นใหม่ที่เข้ามามีบทบาทในการแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผยผ่านสื่อดิจิทัล การเมืองจึงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในสภาหรือเวทีอภิปรายแต่ขยายออกไปสู่พื้นที่สาธารณะในโลกออนไลน์ ซึ่งทำให้เสียงของประชาชนหลากหลายกลุ่มสามารถถูกได้ยินมากขึ้น สิ่งนี้เป็นพัฒนาการเชิงบวกที่ช่วยให้รัฐบาลสามารถรับรู้ปัญหา ความต้องการและข้อเสนอแนะจากสังคมได้อย่างรวดเร็วและตรงจุดยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันความท้าทายที่รัฐบาลเผชิญก็มีหลายมิติทางด้านเศรษฐกิจความมั่นคงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการบริหารจัดการภายในประเทศที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ความผันผวนของสถานการณ์โลกส่งผลโดยตรงต่อประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจโลก ราคาพลังงานหรือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งเหล่านี้ทำให้การตัดสินใจทางนโยบายต้องอาศัยความรอบคอบและการสื่อสารที่ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนเข้าใจถึงเหตุผลและทิศทางของรัฐบาล ความรู้สึกของความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในสังคมจึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญ และใช้เป็นแรงผลักดันในการปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การเมืองที่ดูร้อนแรงในวันนี้ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในระยะยาวของสังคมไทย ความคาดหวังต่อผู้นำไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความสามารถในการบริหารประเทศแต่รวมถึงคุณธรรมความโปร่งใสและความกล้าที่จะรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตนเอง ประชาชนจำนวนมากต้องการเห็นการเมืองที่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริง ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ทางวาทกรรมหรือการรักษาอำนาจ การตั้งคำถามต่อเสถียรภาพของรัฐบาลจึงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างรัฐและประชาชน เพื่อค้นหาสมดุลใหม่ที่เหมาะสมกับบริบทของยุคสมัย แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และความเห็นที่แตกต่าง แต่สิ่งสำคัญคือการรักษาพื้นที่ขององค์การสนทนาอย่างสร้างสรรค์ การเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นอย่างสันติจะช่วยลดความตึงเครียดและสร้างความเข้าใจร่วมกัน การเมืองที่แข็งแรงไม่ใช่การไม่มีความขัดแย้ง แต่คือการมีระบบที่สามารถจัดการกับความขัดแย้งได้อย่างเป็นธรรมและมีเหตุผล ในมุมนี้ความร้อนแรงที่เกิดขึ้นจึงอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาที่นำไปสู่การเมืองที่มีคุณภาพและตอบสนองต่อประชาชนได้ดียิ่งขึ้น เมื่อมองไปข้างหน้าความสามารถของรัฐบาลในการสร้างเสถียรภาพจะขึ้นอยู่กับการสื่อสารที่โปร่งใส การรับฟังเสียงของสังคมและการทำงานร่วมกับสถาบันต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพเสถียรภาพไม่จำเป็นต้องหมายถึงความนิ่งหรือความเงียบ แต่คือความมั่นคงที่เกิดจากความไว้วางใจและความร่วมมือ หากรัฐบาลสามารถเปลี่ยนแรงกดดันให้เป็นแรงผลักในการปฏิรูปและพัฒนา ระบบการเมืองไทยก็จะมีโอกาสก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน ในบริบทนี้อำนาจที่ถูกมองว่าสั่นคลอนอาจแท้จริงแล้ว คืออำนาจที่กำลังถูกปรับสมดุลให้สอดคล้องกับเจตจำนงของประชาชนมากขึ้น การเมืองไทยจึงไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤตเพียงอย่างเดียว แต่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ซึ่งการตัดสินใจและการกระทำของทุกฝ่ายในวันนี้ จะมีผลต่อทิศทางของประเทศในระยะยาว การมองสถานการณ์ด้วยความเข้าใจและความหวัง จะช่วยให้สังคมสามารถก้าวผ่านความท้าทายนี้ไปได้อย่างมีพลังและเป็นหนึ่งเดียวในช่วงเวลาที่สังคมตั้งคำถามต่อเสถียรภาพของรัฐบาล สิ่งที่ควรถูกพิจารณาอย่างรอบด้านคือธรรมชาติของการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งไม่ได้ถูกออกแบบมาให้หยุดนิ่งหรือปราศจากแรงกดดัน ตรงกันข้ามระบบนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานขององค์การถ่วงดุล ตรวจสอบและการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องของประชาชน เมื่อการเมืองถูกอธิบายว่าเดือดหรือร้อนแรง นั่นอาจหมายถึงการที่กลไกเหล่านี้กำลังทำงานอย่างเข้มข้นมากขึ้น เสียงสะท้อนจากภาคประชาชนภาคฝ่ายค้านสื่อมวลชนและภาควิชาการล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยให้การตัดสินใจของรัฐบาลมีความรอบคอบและสอดคล้องกับความเป็นจริงในสังคมมากยิ่งขึ้น เสถียรภาพของรัฐบาลในความหมายสมัยใหม่ ไม่ได้จำกัดอยู่ที่จำนวนเสียงในสภาหรืออายุของคณะรัฐมนตรีเท่านั้น แต่รวมถึงความสามารถในการบริหารจัดการความแตกต่าง ความหลากหลายและความคาดหวังที่ไม่เหมือนกันของประชาชนในแต่ละกลุ่ม ประเทศไทยเป็นสังคมที่มีความซับซ้อนทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมการกำหนดนโยบายสาธารณะจึงต้องคำนึงถึงผลกระทบในหลายมิติ การที่รัฐบาลถูกตั้งคำถามอย่างหนักในบางประเด็น อาจสะท้อนถึงความจำเป็นในการสื่อสารที่ชัดเจนขึ้น การอธิบายเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจ และการเปิดพื้นที่ให้เกิดการมีส่วนร่วมมากกว่าที่ผ่านมา อีกประเด็นสำคัญคือบทบาทของสื่อและเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อการรับรู้ทางการเมืองของสังคม ข่าวสารสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ความเห็นที่หลากหลายสามารถกลายเป็นกระแสในเวลาอันสั้น สิ่งนี้ทำให้รัฐบาลต้องปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมใหม่ที่ข้อมูลไม่ได้ถูกควบคุมจากศูนย์กลางเพียงแห่งเดียว แม้บางครั้งจะเกิดความเข้าใจผิดหรือข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน แต่ในภาพรวมนี่คือโอกาสในการพัฒนาการสื่อสารภาครัฐให้ทันสมัย โปร่งใสและเข้าถึงประชาชนมากขึ้นหากรัฐบาลสามารถใช้ช่องทางเหล่านี้อย่างสร้างสรรค์ ก็จะช่วยลดช่องว่างระหว่างรัฐกับสังคม และเสริมสร้างความไว้วางใจในระยะยาว การเมืองที่ถูกมองว่าสั่นคลอนยังเชื่อมโยงกับกระบวนการเรียนรู้ของสังคมไทยในเรื่องสิทธิ หน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกันประชาชนมีความตื่นตัวในการติดตามนโยบาย ตรวจสอบการใช้อำนาจและแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยในกรอบของกฎหมายมากขึ้น สิ่งนี้สะท้อนถึงการเติบโตของวัฒนธรรมทางการเมืองที่เน้นเหตุผลและการมีส่วนร่วม แม้จะยังมีความขัดแย้งทางความคิดอยู่บ้าง แต่การเปิดเผยความแตกต่างอย่างตรงไปตรงมา ย่อมดีกว่าการกดทับหรือหลีกเลี่ยงปัญหา เพราะจะช่วยให้สังคมสามารถหาทางออกร่วมกันได้อย่างยั่งยืน ในมิติของรัฐบาลเองความท้าทายสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างการบริหารประเทศในระยะสั้นและการวางรากฐานในระยะยาว นโยบายบางอย่างอาจต้องใช้เวลาในการเห็นผล และอาจเผชิญกับแรงต้านในช่วงเริ่มต้น การอธิบายเป้าหมายวิสัยทัศน์และผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อส่วนรวมอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ประชาชนเข้าใจและมีส่วนร่วมมากขึ้น เสถียรภาพที่แท้จริงจึงไม่ได้เกิดจากการหลีกเลี่ยงเสียงวิจารณ์ แต่เกิดจากความสามารถในการรับมือกับเสียงเหล่านั้นด้วยความมั่นใจและความจริงใจ นอกจากนี้บทบาทของสถาบันต่างๆในระบบการเมืองก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง การทำงานร่วมกันอย่างเคารพซึ่งกันและกัน ระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการและองค์กรอิสระจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมว่ากลไกการตรวจสอบถ่วงดุลยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อประชาชนเห็นว่าความขัดแย้งถูกจัดการภายใต้กรอบกฎหมายและหลักการ ความกังวลเกี่ยวกับเสถียรภาพก็จะลดลง และเปิดโอกาสให้การเมืองเดินหน้าต่อไปอย่างสร้างสรรค์ ในระดับสังคมการตั้งคำถามต่อรัฐบาลยังเป็นโอกาสในการทบทวนคุณค่าร่วมกัน ว่าประเทศควรเดินไปในทิศทางใดการพัฒนาเศรษฐกิจควรควบคู่กับความเป็นธรรมทางสังคมอย่างไร และบทบาทของรัฐควรสนับสนุนศักยภาพของประชาชนในรูปแบบใด การถกเถียงอย่างมีเหตุผลจะช่วยให้สังคมมองเห็นทางเลือกที่หลากหลาย และเลือกแนวทางที่สอดคล้องกับบริบทของตนเองมากที่สุด เมื่อมองภาพรวมการเมืองไทยในช่วงที่ดูเข้มข้นนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอำนาจหรือการแข่งขันทางการเมือง แต่เป็นกระบวนการปรับตัวของสังคมทั้งระบบ ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นสามารถกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเรียนรู้ การพัฒนาและการปฏิรูปหากทุกฝ่ายยึดหลักความรับผิดชอบ ความเคารพในความเห็นที่แตกต่าง และความมุ่งมั่นต่อประโยชน์ส่วนรวม เสถียรภาพในความหมายที่ลึกซึ้งกว่าจะค่อยๆก่อตัวขึ้น และทำให้การเมืองไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และมีความหวังมากยิ่งขึ้นในระยะยาว การเมืองไทยที่ถูกมองว่ากำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือน เป็นภาพสะท้อนของสังคมที่กำลังค้นหาจุดสมดุลใหม่ระหว่างอำนาจรัฐ ความคาดหวังของประชาชนและบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความแตกแยก หากแต่สามารถเป็นพื้นที่ขององค์การเรียนรู้ร่วมกัน การยอมรับว่าการเมืองเป็นกระบวนการที่ต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย จะช่วยให้ทุกฝ่ายมองเห็นโอกาสมากกว่าความเสี่ยง และใช้ช่วงเวลานี้เป็นฐานในการสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบโดยรวม สิ่งสำคัญประการหนึ่งคือการพัฒนาวัฒนธรรมทางการเมืองที่ให้คุณค่ากับเหตุผล ความสุภาพและการรับฟังอย่างแท้จริงเมื่อความคิดเห็นแตกต่างกันการถกเถียงที่ตั้งอยู่บนข้อมูล ข้อเท็จจริงและความเคารพจะช่วยลดอารมณ์และความตึงเครียดลงได้อย่างมาก สังคมที่เปิดกว้างต่อการแลกเปลี่ยนจะเอื้อให้แนวคิดใหม่ๆเกิดขึ้น และช่วยให้การกำหนดนโยบายมีความรอบด้านมากขึ้น ในบริบทนี้บทบาทขององค์การศึกษาและสื่อสารสาธารณะจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความเข้าใจร่วมกันและลดความเข้าใจคลาดเคลื่อน รัฐบาลเองสามารถใช้ช่วงเวลาที่ถูกตั้งคำถามอย่างเข้มข้นนี้ เป็นโอกาสในการยกระดับมาตรฐานการทำงาน ทั้งในด้านความโปร่งใสการมีส่วนร่วมและการประเมินผลนโยบายอย่างต่อเนื่อง การเปิดเผยข้อมูลที่จำเป็นการอธิบายกระบวนการตัดสินใจและการยอมรับข้อจำกัดอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว แม้บางนโยบายอาจไม่สามารถตอบสนองความต้องการของทุกกลุ่มได้พร้อมกัน แต่ความจริงใจและความสม่ำเสมอในการสื่อสารจะช่วยลดความกังวลและสร้างพื้นที่แห่งความร่วมมือ ภาคประชาชนและภาคประชาสังคมก็มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเมืองเชิงบวก การมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นการเสนอแนวทางการติดตามนโยบายหรือการทำงานร่วมกับภาครัฐในระดับพื้นที่ จะช่วยให้การเมืองไม่ถูกจำกัดอยู่เพียงในระดับชาติ แต่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างเป็นรูปธรรม ความเข้มแข็งของชุมชนและเครือข่ายพลเมืองจะช่วยกระจายอำนาจการแก้ไขปัญหา และทำให้การพัฒนามีความยั่งยืนมากขึ้น ในมิติระหว่างประเทศความสามารถของไทยในการรักษาเสถียรภาพและความต่อเนื่องของนโยบาย จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและพันธมิตรทางการทูต การแสดงให้เห็นว่าระบบการเมืองสามารถรับมือกับแรงกดดันภายในได้อย่างสันติและมีหลักการ จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลก ความร่วมมือระหว่างประเทศในด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยีและความมั่นคงจะเป็นแรงสนับสนุนสำคัญต่อการพัฒนาภายใน และช่วยลดผลกระทบจากความผันผวนของสถานการณ์โลก เมื่อพิจารณาในเชิงโครงสร้างการตั้งคำถามต่อเสถียรภาพของรัฐบาลอาจนำไปสู่การทบทวนกติกา กระบวนการและสถาบันที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของสังคมที่เปลี่ยนไป การปรับปรุงกฎหมายการเพิ่มประสิทธิภาพของกลไกตรวจสอบ และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียม จะช่วยให้ระบบการเมืองมีความยืดหยุ่นและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ต้องอาศัยเวลา ความอดทนและความร่วมมือจากทุกฝ่าย ท้ายที่สุดเสถียรภาพในความหมายที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการไม่มีคำถาม แต่เกิดจากการที่สังคมสามารถตั้งคำถามและหาคำตอบร่วมกันได้อย่างสันติและมีเหตุผล การเมืองไทยที่กำลังเผชิญแรงกดดันในวันนี้ จึงเป็นภาพขององค์การเติบโตและการปรับตัวมากกว่าความอ่อนแอ หากทุกภาคส่วนยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย ความรับผิดชอบและประโยชน์ส่วนรวมเป็นศูนย์กลาง ความท้าทายเหล่านี้จะไม่เพียงถูกก้าวข้ามไปได้ แต่ยังจะกลายเป็นรากฐานของความมั่นคงและความหวังสำหรับอนาคตของประเทศในระยะยาว